เออ นั่นยังแม่น โอ้โห เป็นไม้ค้ำนี่ยังแข็งแรงครับ
เป็นไงครูบา
ไลฟ์สดบ่
บ่ บันทึกวิดีโอ
เอาปิดหน้ากันพอไลฟ์
โอ้ย แต่ไปเบิ่งในยูทูบเฮาโลด ช่องชนกโยธชัย วิธีการกำลังสิสร้างสะดุ้ง ห้วย ฝน บรรยากาศดี มันบ่ฮ้อนมื้อนี้ กำลังสิพากันเฮ็ดสะดุ้ง สะดุ้งใหญ่ ไม้สักเนาะ กำลังพากันสิมาเฮ็ดสะดุ้งครับ สะดุ้งอยู่ก้นฝายบ้านท่าลี่ อาศัยจับปลายามน้ำมา ไปแต่ยก สะดุ้งอันนี้ น้ำที่เพียงพื้นกับหมู่เฮานี่พอดี โตนี่ โตที่เฮ็ดอยู่นี่ น้ำเพียงพื้นพอดี
เนี่ย
นี่เพียงแอวนี่ โตก็เบิ่งกั้นฝายติล่ะ กั้นน้ำบ่
นี่แหละเนาะ อันนี้เลยเนาะ
ขึ้นพุ่นโตโคกลงมาพี่
บ่ ก็ย่างลงมานี่แหละ น้ำมันบ่แห้ง น้ำมัน
สูงนี่
ลงอีก
ลงอีกก็ได้บ่ เอาสูงก็ต่ำ
พอ
บัดนี้เฮาใส่ทำนี่ตอกตัวนี้ก็ตัดคอเขา มันใส่แบบเดียวกัน ต้องได้อยู่นี่ ที่บัดนี้ ได้ไม่แตกเด้อครับ
น้อยโพดบ่
บ่หน่อยมันจังได๋บ่หน่อยดอกมันใส่ไม้หลาย กาดเข้ามาจักว่าจักลำ
ย่อมาขวาง
เฮ็ดแล้วแล้วเราก็หาป้ายมาขึ้นไว้ต่อแปะป้ายหลังคาไว้หยุด นี่ สะดุ้งร่วมใจ ตัวนี้ก็ตัดเลยก็ได้นี่เนาะ
ตัดนี่
ตัดเลยขอพี่บ่
ตัด พอเลยขอมันก็แตกกันละ
ก็สิตัดเลยดิ
ตัดกันตัวมันปล่อยยาวมาพี่ตัดเลยดินี่ ตัดหมอ เฮ้ย เฮ้ยระวังมันเพื่อนใส่มือมันลงใหม่ก่อนเด้อ
อืม
เออ
ว่ากันเลย
เออ
ของเปียกนี่เอียงกับเลียงไงแต่ว่าอย่าเจอของแข็งนี่นะ
อืม โอ้ยมีขอนไม้ยังน้อยเลย
มัน
มันได้ไกลแล้วเนาะ
ได้เลย อันนี้สว่างแต่ปูขี้ปานนี้นะผู้ใดเหยียบมันจะร้อง
ทำนี่หลายมันหลายลำอยู่ตัว